สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายก็จะพาทุกคนนะคะ มาเติมเศษอาหารลงในถังหมักค่ะทุกคนที่ต่ายได้พาทำไปนะคะ เป็นถังหมักเศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ วันนี้นะคะต่ายก็จะชวนทุกคนมาเติมลงไปนะ อันนี้นะคะต่ายได้มีการเติมลงไปแล้วนะคะ เติมเพิ่มจากการทำครั้งแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ไม่นานนะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะต่ายได้เติมเศษผักเศษเปลือกผลไม้ลงไปเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งถังเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะต่ายก็มีเอ่อมีการเติมพวกกากอาหารลงไปอีกนะคะ กากอาหารมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ พวกกระดูกปลา พวกก้างปลา กระดูกหมูนะคะ ที่เราปรุงสุกแล้วนะคะ แล้วเราไม่ทานเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ในต้ม อยู่ในประเภทยำ อยู่ในประเภททอดต่างๆ ได้หมดเลย อยู่ในทุกเมนูนะคะ เอามาใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ก็แยกพวกน้ำๆเนี่ยทิ้งไปไม่เอานะคะ พวกเครื่องต้มยำตะไคร้ข่าใบมะกรูดที่เราไม่ได้ทานนะคะ กรองเอาน้ำทิ้งไปแล้วกรองเอาแต่กากเหล่านั้นนะคะ แต่มีการเติมลงไปด้วย ข้าวสวยที่เราทานไม่หมดในแต่ละวันนะคะ ก็เติมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็หลักๆเลยก็จะเป็นพวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ อย่างในนี้เนี่ยก็จะมีพวกเศษอีอ้อม พวกหัวปลีนะคะต่างๆนะคะ อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ครั้งแรกเนี่ยที่ต่ายได้ทำนะต่ายเติมน้ำตาลลงไปหนึ่งกิโลกรัมค่ะ วันนี้มาอัปเดตบอกทุกคนว่าเศษอาหารต่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วต่ายก็ได้มีการเติมน้ำตาลเพิ่มเป็นสองกิโลกรัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองกะปริมาณดูนะ ถ้าเศษอาหารประมาณสามกิโลนะคะ เราใช้น้ำตาลหนึ่งกิโลนะคะ คืออัตราส่วนก็จะเป็นประมาณนี้ เศษอาหารสามส่วน น้ำตาลหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็อันนี้แต่เพิ่มเศษอาหารมาเรื่อยๆแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ย เอ่อ เมื่อ เมื่อ เมื่อประมาณเมื่อวานนะ น่าจะเมื่อวานตอนเช้านะ แต่เติมน้ำตาลไปอีกหนึ่งกิโลแล้วนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ สำหรับบางคนที่ถามเรื่องกลิ่นนะคะ ว่ากลิ่นเป็นอย่างไรนะคะ ต่ายโดยส่วนตัวแล้วต่ายไม่เหม็นนะคะ อาจจะเป็นเพราะต่ายชินแล้วนะ ก็เลยไม่เหม็นนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เรามีเศษผักเศษเปลือกผลไม้มาอีกนะคะ ทำการเติมลงไปได้เลยนะ นี่ค่ะ เปลือกแฟงนะคะ ใบยอ เปลือกกล้วยนะคะ เติมลงไปเลยนะ นี่ค่ะ วันก่อนทำห่อหมกใบยอนะคะ เลยได้ใบยอด้วย นี่ เปลือกถั่วนะคะ เศษพริกต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เราเติมลงไปได้เลยนะคะ แต่ขอเทไปเลยแล้วกันค่ะ นี่หมดแล้วนะคะ คือขยะจากในครัวเนี่ยไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องทิ้งเลย เป็นการลดขยะจากในบ้านนะคะ แล้วบางทีเนี่ยเราหาที่ทิ้งอาหารเปียกเหล่านี้ยากด้วยนะคะ ทำให้ส่งกลิ่นเหม็น มีแมลงวันอีกนะคะ ถ้าเราเอามาทำปุ๋ยหมักแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาเหล่านั้นได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน หรือบางคนนะคะก็อาจจะกองทิ้งไว้นะคะ แล้วหมาก็มาคุ้ยเขี่ยเนาะ ทำให้เกิดปัญหาตามมาค่ะ อ่ะทีนี้นะคะ ต่ายจะตอบคำถามเรื่องกลิ่นเมื่อสักครู่นี้ที่ต่ายบอกว่าต่ายไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเลยนะคะ เพราะว่าต่ายอาจจะชินแล้วด้วยนะคะ ประการที่หนึ่งต่ายอาจจะชินแล้วด้วย แล้วก็ประการที่สองครั้งแรกต่ายได้มีการเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนอกจากจะช่วยในเรื่องของกระบวนการหมักแล้วนะคะ ก็ยังช่วยลดกลิ่นได้ด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรามีเศษอาหารเรามาเติมได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ต่ายไม่ได้เติมน้ำตาลแล้วนะ น้ำตาลต่ายสองกิโลแล้วนะคะ เศษอาหารเต็มบึ้บอย่างนี้เลยนะ เราก็หมักต่อค่ะ หมักทิ้งไว้ค่ะ เราสามารถที่จะเติมเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูเนาะ อ่า หมักให้ครบหนึ่งเดือนก่อนนะคะ ค่อยนำมาใช้นะ อ่า วันนี้มาอัปเดตเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ